พ่อมีโฮหยิบป้ายยึดทรัพย์ที่แปะบนข้าวของในบ้านออก แล้วบอกกับลูกสาวว่าชางโฮกำลังเล่นละครอยู่ มีโฮเริ่มไม่เชื่อใจสามี เพราะมีคนตายไปแล้วถึงสี่คน เลยตั้งใจว่าพรุ่งนี้จะต้องไปพบสามีให้ได้ พัสดีพักเปิดเพลงปลุกนักโทษ แล้วประกาศเสียงตามสายว่าวันนี้จะมีอาสาสมัครมาเยี่ยม ให้นักโทษทำตัวดีๆ หากก่อเรื่องวุ่นวายจะจับขังเดี่ยวหนึ่งเดือน ชางโฮสงสัยจึงถามจากเจอรี่ เลยได้รู้ว่าอาสาสมัครจะมาเยี่ยมทุกปี มีการแจกของขวัญเหมือนวันคริสต์มาส แต่มีข้อห้าม เช่นการแอ๊วพยาบาล ส่งจดหมายขอเดท แย่งของกินและชกต่อยกัน ชางโฮไม่สนใจตรวจสุขภาพ แล้วก็หยิบหนังสือดูไพ่ทาโร่มาอ่าน ผอ.ยอนกำลังอ่านตารางภารกิจ คณะอาสาโรงพยาบาลกูชอนที่จะไปเรือนจำวันนี้ มีเมียกงจีฮุนร่วมทีมทำอาหารกับเมียของหมอฮัน ศาสตราจารย์จาง และคนสุดท้ายคือมีโฮ ขอไปร่วมงานอาสานี้ด้วย พัสดีพักต้อนรับคณะแพทย์อาสา พร้อมๆกับคอยสังเกตความเคลื่อนไหวของมีโฮ ทีมอาสาเดินผ่านสนาม นักโทษพากันโห่ร้อง มีโฮขอเข้าไปเยี่ยมนักโทษ แต่ผู้คุมให้ไปติดต่อตามระเบียบ สักพักก็นึกขึ้นมาได้ว่ามีโฮคือเมียชางโฮ จึงมาบอกชางโฮว่าเมียมากับคณะแพทย์โรงพยาบาลกูชอน ชางโฮดีใจเป็นการใหญ่ รีบบอกให้ผู้คุมเปิดห้องอาบน้ำ ขัดสีฉวีวรรณแต่งหล่อรอพบเมีย ตอนนี้ชางโฮเป็นขาใหญ่ที่นี่ เวลาไปไหนก็มีลูกน้องตามเป็นพรวน เจอแก๊งสามคนขวางทางไม่ยอมหลบ ด้วยความหมั่นไส้จึงจับไปขังรวมทั้งวัน ผู้คุมมาบอกว่าวันนี้เมียของหมอฮันก็มาด้วย อีกเดี๋ยวจะมาปล่อยหมอฮันออกไป จองแชบงกับทนายอีเริ่มระแวง หรือหมอฮันจะร่วมมือกับ Big Mouth ทำอะไรลับหลัง หมอฮันแก้ตัวว่า Big Mouth พยายามใส่ไฟให้แตกคอกัน ก่อนที่เรื่องจะไปกันใหญ่ ทนายอีตัดบทให้หมอฮันลองถามเมีย เพื่อหาวิธีประกันตัวพวกเขาออกไปได้ นักโทษมาเข้าคิวฉีดยาและเจาะเลือด เจอรี่กับหัวหน้าห้องเห็นมีโฮ ก็ตะโกนทำความเคารพพี่สะใภ้ แล้วคนอื่นๆก็พร้อมใจทำความเคารพตาม จนเสียงดังกระหึ่ม เล่นเอาคณะแพทย์ที่มาด้วยงงตามๆกัน ผู้คุมเดินเข้ามาขอโทษมีโฮอย่างนอบน้อมที่จำเธอไม่ได้ เสร็จงานแล้วก็พาเธอไปพบชางโฮที่ห้อง วี ไอ พี มีโฮชักสงสัยว่านี่ใช่ห้องขังนักโทษหรือเปล่า พอเห็นชางโฮนั่งอยู่บนโซฟากับอาหารเต็มโต๊ะ เลยยิ่งแปลกใจเข้าไปใหญ่ มีโฮไม่รอช้า รีบถามสามีว่าเขาคือ Big Mouth ใช่หรือไม่ ถ้าโกหกแล้วเธอรู้ รับรองได้จบเห่แน่ ชางโฮจ้องหน้าเธอสักพัก แล้วเหลือบไปมองรอบห้องอย่างระแวง พัสดีพักกำลังนั่งดูกล้องวงจรปิด เพื่อดูปฏิกิริยาของคู่สามีภรรยา ชางโฮนิ่งอยู่นาน มีโฮเริ่มทนไม่ไหว เลยอาละวาดที่ไม่ยอมตอบสักที ชางโฮขอว่าอย่าเพิ่งพูดอะไรตอนนี้ แล้วก็ดิ่งไปที่สนาม ให้ปลอดคนดักฟัง พัสดีพักหัวเสียที่อดเผือก ชางโฮขอให้เมียเชื่อในสิ่งที่เขาจะอธิบายต่อไปนี้ จากนั้นก็เริ่มเล่าว่า พอได้รายชื่อจากนายกเช ก็เกิดเรื่องแปลกขึ้น มีคนเอาถุงคลุมหัวแล้วโปะยาสลบ เจอรี่เป็นคนมาปลุก ก็คิดว่าเป็นคนร้าย จึงจับบีบคอ ปรากฏว่าไม่ใช่ แล้วก็เจอไพ่ทาโร่ใบหนึ่งในกระเป๋า มีชื่อคนห้าคน เลยให้หัวหน้าห้องช่วยอธิบายความหมายของไพ่แต่ละใบ ที่เขามั่นใจว่ารายชื่อหลังไพ่ห้าใบ คือรายชื่อที่ถูกต้อง เพราะเคยเห็นไพ่ใบนี้มาก่อนตอนที่ ห้าสามหกสอง แขวนคอตาย เดาว่าคนที่ส่งมาอาจจะเป็น Big Mouth ตัดสินใจอยู่นานว่าจะเลือกเชื่อใคร แต่พอนายกเชอรี่มาขอพบเขาด้วยความร้อนใจ เลยมั่นใจว่าชื่อบนไพ่เป็นของจริง มีโฮถามถึงพยานที่ตายที่สำนักงานอัยการ ชางโฮเล่าว่าวันนั้นเขาได้รับไพ่เดท แสดงว่ามีการวางแผนและทำตามความหมายของไพ่ที่ส่งให้ มีโฮเชื่อว่าคนที่ทำให้สามีเป็นอย่างนี้ก็คือ Big Mouth ไม่น่าเกี่ยวอะไรกับคดีหมอซอ แต่ชางโฮก็ได้รับไพ่หมายเลขยี่สิบ หมายถึงการพิพากษา คงอยากให้เขาเปิดเผยเรื่องหมอซอ และทำให้พวก วี ไอ พี ได้รับการลงโทษ มีโฮขอให้บอกความจริงกับทุกคน จะได้ไม่ต้องตกเป็นเครื่องมือของ Big Mouth อีกต่อไป ชางโฮว่าทำอย่างนั้นเขาก็ต้องตาย และกลายเป็น Big Mouth จริงๆ ตอนนี้เขากำลังได้รับมอบหมายให้ทำภารกิจบางอย่างอยู่ ถ้าหมดประโยชน์เมื่อไหร่คงจะถูกฆ่าทิ้ง แต่ก็คิดจะหลอกใช้กลับอยู่เหมือนกัน จึงได้เริ่มปฏิบัติการตู้สารภาพบาปคัมภีร์ไบเบิลขึ้นมา เพื่อไว้ส่งข้อความหา Big Mouth โดยข้อความแรกได้ส่งไปว่าจะสู้เอง และขออาวุธที่จำเป็น แล้วก็มีการตอบกลับด้วยไพ่ผู้วิเศษ ทำให้มั่นใจได้ว่าลาก Big Mouth มาเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ได้สำเร็จ ถ้าหางานวิจัยเจอก็น่าจะรู้ว่าเป็นใคร มีโฮรีบโพล่งขึ้นมา จะหางานวิจัยนั้นให้เจอเอง ชางโฮขออย่าเอาเรื่องที่คุยกันวันนี้ไปบอกใคร มีโฮขอโทษที่เธอไม่รู้เลย ว่าสามีต้องเจอเรื่องลำบากแบบนี้ และยังสงสัยเขาอีก มีโฮกลับไปที่โรงยิมเพื่อฉีดยานักโทษ ประธานยังมาฉีดยากับมีโฮ และทักทายเธอในฐานะภรรยาพักชางโฮ มีโฮสังเกตเห็นกล่องเก็บหลอดใส่เลือดแบ่งเป็นสีแดงและสีน้ำเงิน ก็ถามเพื่อนร่วมงานว่ามีความหมายอะไร แต่ไม่มีใครรู้ เมียหมอฮันเห็นเมียของกงจีฮุน เอาแต่ถ่ายรูปเซลฟี่ ไม่ได้ช่วยงานชาวคณะเท่าไหร่ เลยขอให้เธอไปถ่ายที่อื่น ผู้คุมมาเรียกเมียหมอฮันไปพบสามี พอเห็นสามีเธอไม่ได้มีสีหน้ายินดีเท่าไหร่ สามีกอดก็พยายามแกะมือออก จนสามีควบคุมอารมณ์ไม่ไหว ตบเธอลงไปกอง แล้วถามว่าวันที่สิบหก เสาร์ที่แล้วไปไหน โทรไปถึงไม่รับ หมอฮันมั่นใจว่าเมียมีชู้ จึงบีบคอเมียด้วยความโกรธ เมียรีบตอบว่าวันนั้นเป็นวันเกิดของน้อง และวันครบรอบวันตายของพ่อ หมอฮันถึงสงบลงได้ แต่ไม่ลืมขู่ หากคิดนอกใจจะเอาเธอตายแน่ แต่พอเห็นเมียเจ็บที่ท้องก็ตบหน้าตัวเองเป็นการลงโทษ ที่เป็นแบบนี้เพราะ Big Mouth คอยคุกคามทำเอาประสาทเสีย แล้วก็บอกเมียว่าทำไปก็เพราะรัก แต่เธอกำมือแน่นแล้วร้องไห้ออกมา พักกลางวัน คณะแพทย์อาสาแจกอาหารให้กับนักโทษ พอชางโฮเดินเข้ามา นักโทษยืนขึ้นทำความเคารพกันอย่างพร้อมเพรียง ชางโฮทักทายเพื่อนร่วมงานของมีโฮทีละคน แล้วขอให้หัวหน้าพยาบาลอย่าบ่นอะไรเมียเขานัก ยังไงก็หัวอกเดียวกัน เพราะสามีหัวหน้าพยาบาลก็ถูกขังอยู่ที่นี่ ด้วยข้อหาชนแล้วหนี จากนั้นก็แสดงความยินดีกับเมียกงจีฮุน ที่ได้รับรางวัล Creative Director แต่แอบเหน็บว่าหมดเงินกับกรรมการไปเยอะ ตั้ง สามร้อยห้าสิบ ล้าน น่าจะเรียกว่าโดนต้มซะมากกว่า เมียกงจีฮุนถึงกับเหวอ คนสุดท้ายคือผอ.ยอน ชางโฮก็ชื่นชมต่างๆนานา แล้วฝากฝังให้เอ็นดูเมียเขาด้วย เมียเขามีความรับผิดชอบและทำงานเก่ง ขากลับมีโฮเดินขนของมากับเมียหมอฮัน อยู่ดีๆเมียหมอฮันก็ทรุดนั่งลงกับพื้นเพราะปวดที่ท้อง มีโฮเห็นที่คอเธอมีรอยแดง ทั้งที่เมื่อเช้ายังไม่มี ก็คิดว่าโดนสามีทำร้าย เลยแนะนำให้โทรหา หนึ่งสามหกหก ที่รับเรื่องผู้หญิงโดนกระทำจากความรุนแรงในครอบครัว แต่เธอกลับบอกว่าไม่ต้องยุ่ง ห่วงสามีของตัวเองเถอะ เมียกงจีฮุนขอเลี้ยงอาหารทุกคนที่แกลเลอรี่ แต่มีโฮขอตัวไม่ไป เพราะต้องอยู่เวรดึก พอลงรถมีโฮโทรบอกพ่อว่าพักชางโฮก็คือพักชางโฮ พ่อหัวเราะแทนคำตอบเข้าใจความหมายที่เธอบอกแล้ว กงจีฮุนกับนายกเชมายิงเป้าบิน กงจีฮุนยิงพลาดเป้า ก็หันไปพานใส่คนปล่อยเป้า แล้วแก้ตัวว่าพักนี้ไม่ค่อยได้จับปืน ท่านผู้ใหญ่เหน็บ ถ้าไม่มั่นใจก็ไม่ต้องลงแข่งสิ แล้วก็ด่าว่าไม่ทำบริษัทของตัวเองให้ดี ชอบแต่จะยุ่งเรื่องชาวบ้าน จากนั้นก็เรียกนายกเชให้เข็นรถกลับ กงจีฮุนไม่ละความพยายาม ขอร้องท่านผู้ใหญ่ให้ช่วยประกันตัวแก๊งสามคน แต่เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องง่ายๆ เพราะท่านผู้ใหญ่ไม่ถูกกับผู้พิพากษา นายกเชเลยอาสาว่าจะไปคุยให้ เพราะเคยอยู่กลุ่มเดียวกันสมัยเรียนมหาวิทยาลัย ท่านผู้ใหญ่ชมนายกเชว่าทำงานได้เรื่องกว่ากงจีฮุน มีโฮกำลังจะไปเข้าเวร ก็ได้รับโทรศัพท์จากหญิง ญาติคนไข้ชั้นเจ็ดที่เคยเจอ เธอชื่อว่าคิมคยองซุก อ้างว่ารู้ที่อยู่งานวิจัยของหมอซอ แล้วเรียกเงินจากมีโฮเพื่อแลกกับงานวิจัย มีโฮขอให้บอกรายละเอียดบางส่วนมาก่อน เพื่อให้มั่นใจว่ารู้ที่อยู่จริง คิมคยองซุกบอกว่ามันอยู่ในสร้อยไม้กางเขนที่อยู่กับผู้หญิงคนหนึ่ง ยังไม่ทันพูดจบ เธอก็ตกลงมาจากตึกเสียชีวิตอยู่ตรงหน้ามีโฮ พ่อมีโฮรีบมาหาลูกสาวด้วยความเป็นห่วง เธอขอกุญแจรถและบอกให้พ่อดาวน์โหลดรายการสุขภาพร้อยปีที่ออกอากาศไปเมื่อวันพฤหัสบดีไว้ มีโฮขับรถไปที่แกลเลอรี่เมียของกงจีฮุนที่กำลังจัดงานเลี้ยงอยู่ ก็นึกขึ้นได้ว่าผอ.ยอนก็มีสร้อยไม้กางเขนอยู่ พอไปถึงงานเลยรีบตามหาผอ.ยอนเห็นมีโฮก็แปลกใจว่ามาได้ยังไง มีโฮไม่พูดพร่ำทำเพลง จะคว้าสร้อยที่คอ แล้วบอกว่าที่โรงพยาบาลมีเหตุฆาตกรรม คนเสียชีวิตคือคิมคยองซุก ก่อนตายได้บอกว่างานวิจัยหมอซออยู่ในสร้อยไม้กางเขนผอ.ยอนหัวเราะไหนมีโฮเคยบอกว่างานวิจัยนั่นอยู่ที่ตัวเองไม่ใช่หรอ แต่ก็ยอมถอดสร้อยส่งให้ มีโฮบิดออกดูไม่เจออะไร เลยขอโทษและส่งคืนผอ.ยอนมีน้ำโห คิมคยองซุกไม่ได้บอกชื่อออกมาตรงๆ แล้วทำไมถึงมาสงสัยเธอ ผู้หญิงที่ใส่สร้อยรูปไม้กางเขนมีตั้งมากมาย เรื่องนี้ควรให้เป็นหน้าที่ตำรวจดีกว่ามาเดามั่วซั่ว ให้คนอื่นเดือดร้อนแบบนี้ ขณะนั้นในห้องน้ำมีหญิงคนหนึ่งที่ได้ยินการสนทนาทั้งหมด แก๊งสามคนรอโทรศัพท์จากกงจีฮุนเรื่องประกันตัว ชางโฮได้รับไพ่อัศวินกลับหัวจาก Big Mouth มีความหมายว่าเขาจะต้องจัดการเรื่องนี้ด้วยตัวเอง ลูกน้องชางโฮรอที่โบสถ์ พอชางโฮออกมาก็บอกให้ไปลากตัวหมอฮันมาขู่ที่เตาเผาขยะ ถ้าได้รับการประกันตัวแล้วทรยศจะต้องโดนเผาทั้งเป็น หมอฮันกลัวลนลาน บอกตัวเองไม่มีทางหักหลังแน่นอน นายกเชมาพบมีโฮ เพราะรู้ว่าเธอไปเยี่ยมชางโฮมา มีโฮยืนกรานว่าเชื่อใจสามี นายกเชเคารพการตัดสินใจ และจะช่วยหางานวิจัยด้วยอีกแรง เพราะเขาก็ต้องการเช่นเดียวกัน พ่อมีโฮดาวน์โหลดรายการสำเร็จ ก็เห็นว่าเมียหมอฮันผู้ร่วมรายการอีกคน ก็ใส่สร้อยรูปกางเขน ที่เป็นฝีมือการออกแบบของคิมคยองซุก เดาว่างานวิจัยหมอซอน่าจะอยู่ในนั้น ที่แท้เมียหมอฮันคือผู้หญิงที่อยู่ในห้องน้ำ ตอนที่ผอ.ยอนกับมีโฮคุยกัน เธอแกะจี้รูปกางเขน ก็พบว่าในนั้นมีชิปซ่อนอยู่ หลายปีก่อนเธอโดนหมอฮันผู้เป็นสามีทำร้าย จึงวิ่งหนีออกมานอกบ้านท่ามกลางสายฝน ก็ให้บังเอิญมาพบกับหมอซอ แล้วตกหลุมรักกันในที่สุด หมอซอมอบสร้อยคอที่มีจี้รูปกางแขนให้เธอไว้แทนใจ แก๊งสามคนแต่งตัวรอที่จะได้ประกันตัวออกไป หมอฮันกลัวจะถูก Big Mouth เล่นงาน แม้จะออกไปอยู่ข้างนอกแล้วก็ตาม ดูอย่างปีเตอร์ฮงยังตายด้วยฝีมือ Big Mouth เลย พัสดีพักเข้ามาเตรียมส่งพวก วี ไอ พี ด้วยน้ำเสียงเสียมิได้ จองแชร์บงแดกดัน ว่าตอนนี้มีแหล่งไข่ทองคำใหม่คือ Big Mouth แล้วนี่ แต่พัสดีพักบอกไม่ว่ายังไงเขาก็ใหญ่สุดสำหรับที่นี่ ชางโฮขนพวกมาขู่แก๊งสามคนให้สารภาพในชั้นศาล แต่จองแชบงกลับรู้ว่าหมอฮันทำข้อตกลงกับชางโฮไว้ ชางโฮกับหมอฮันตกใจรู้ได้ยังไง ที่แท้เป็นฝีมือประธานยางที่คาบข่าวไปบอก จองแชบงสั่งให้พัสดีพักขังเดี่ยวหมอฮัน จนกว่าการพิจารณาคดีจะเสร็จ พอพวก วี ไอ พี ออกไป ชางโฮก็หัวเราะออกมา แล้วบอกว่าโดนต้มกันหมดแล้วไอ้พวกหน้าโง่ และ อี พี ที่ หก ก็จบลง ติดตาม Big Mouth อี พี ถัดไปในคลิปหน้า คลิปนี้ก็ลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ